พร้อมกันแล้วไปกันเลยวู้ นาทีหนึ่งครับผมโอ้โห โอ้โห ฮู้ระวังมันกระเด็นใส่หน้าเรานะฮะพี่น้อง เล่นพลุแบบนี้อันตรายมากเลยนะฮะ อู้ดูนี่ฮะ ฮู้ โอ้เสียงดังมากเลยนะฮะดูนะฮะ โอ้โห โอ้โหพี่น้องครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาตัวเนี้ยโยงลงไปนะผมเดี๋ยวมาดูกันนะผมดูนะฮะ แต่เราต้องหนีนะผมไป โอ้โหยิงอยู่นะฮะโอ้ โหดูฮะ โอ้โหดูฮะโอ้โหกระเด็น ยังแค่ดูฮะ โอ้โหยังไม่หมดนะฮะ คือมันติดแล้วมันต้องโอ้ มันต้องต่อเนื่องครับผม นี่ไงเป็นไง นี่ยิงใส่น้ำของจริงครับผมดูฮะโอ้โห โอ้ น่าจะหมดแล้วนะผมโอ้โห